สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 12 นะครับ เมษา พรุ่งนี้ สงกรานต์นะครับ เรียกว่าเป็นมหาสงกรานต์นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันก่อนสงกรานต์ครับทีนี้ครับต้องบอกว่าช่วงนี้ครับวันนี้มีเรื่องงามยามดีหลายเรื่องนะครับใครที่คิดจะอ่านจะทำอะไรก็ตาม มีดังนี้ฮะเรื่องแรกครับเรื่องของการ ใส่เสื้อผ้าใหม่ๆนะครับบางคนที่ ซื้อมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็รอ หาฤกษ์ดีๆในการสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ให้มีเสน่ห์หรือว่าให้มีความเฮงนะครับ บางทีเรื่องของการออกรถนะก็ได้นะฮะเอารถออกจากศูนย์ออกจากอู่ก็ได้นะครับเรื่องการซื้อของสำคัญวันนี้ก็ได้ครับได้ของที่ดีราคาที่เราพึงพอใจนะครับเรื่องของการติดต่อเจรจาเรื่องสำคัญโอเคก็ได้นะครับ รวมถึงบางทีเรียกว่าเรื่องบ้านเรื่องรถนะฮะ เอาของเข้าบ้านก็ได้หรือว่าเคลียร์บ้านก็ได้นะครับถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าอยากเคลียร์บ้านจริงๆก็ดีนะ ช่วงสงกรานต์นะครับแบบนี้บางคนเขาเคลียร์บ้านอะไรที่ไม่ใช้เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับ ขึ้นวันใหม่หรือปีใหม่ของคนไทยนะครับในสมัยก่อนนะฮะเขาก็เริ่มต้องเคลียร์ของเก่าออกไปนะฮะอะไรที่ไม่ใช้เอาไปบริจาคหรือจะทำไม่ใช้แบบโอ้มันเละเทะมาไหวแล้วก็เอาไปทิ้งครับอย่ามากองที่บ้านนะฮะเดี๋ยวมันเป็นฝุ่นนะฮะป่วยไม่สบายนะฮะไม่นึกถึงเรานึกถึงคนในบ้านเราด้วยนะครับบางทีของเรารกนะฮะเราโอเคเราอยู่ได้แต่บางทีคนรอบตัวนะฮะจะให้ทนอยู่กับเราแบบเราหรือความรู้สึกมันเราบางทีก็กระไรอยู่ครับฉะนั้นให้บ้านโปร่งๆโล่งๆครับฮวงจุ้ยมันดีนะครับฮวงจุ้ยมันดีนะโล่งโปร่งนะฮะ แต่ไม่ใช่แบบไม่มีอะไรเลยนะฮะในบ้านมีเตียงอยู่อันเดียวไว้นอนอันนี้ก็กระไรอยู่นะฮะก็เรียกว่าเอาสมเหตุสมผลแต่อะไรที่ไม่ใช้ออกไปนะเนี่ยหาจังหวะนะครับใครที่พอจะเป็นวันหยุดนะครับ ของใครก็เนี่ยสงกรานต์เนี้ยเคลียร์ลองดูฮะแต่ต้องดูดีๆนะฮะ ไอ้นั่นพอเอาไปดูนะฮะจะทิ้งซะหน่อยแต่คิดไปคิดมามันก็ยังใช้ได้อยู่เคยไหมฮะอารมณ์ มันจะมีคนบางราศีนะฮะหรือบางนักษัตรนะฮะอย่างเหมือนคนเกิดปีชวดเนี่ยแต่ต้องบอกนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะมีนักษัตรอื่นนะฮะแต่อันนี้ผมยกตัวอย่างชวดคือหนูนะฮะหนูชอบเก็บสะสมถูกไหมฮะเขาเลยอนุมานนะฮะว่านิสัยใจคอเนี่ยมันอาจจะมีตรงกับใครหลายๆคนนะครับ คือเจอของแล้วไม่ชอบทิ้งนะฮะ เก็บอย่างเดียวนะฮะ พอจะทิ้งทีโอ้คิดเยอะคิดนานโอ้เอามาปัดฝุ่นใหม่เอากลับไปวางไว้ที่เก่านะฮะเหลือของมากองกองไว้กะว่าจะทิ้งนะครับแต่พอไปพิจารณานะฮะไปมาเอากลับไปไว้ที่เก่านะครับมันจะมีอยู่เนี่ยฮะฉะนั้น อะไรตัดได้ก็ตัดนะครับในช่วงนี้เป็นเหมือนการบริจาคคุณก็ได้บุญเขาก็ได้บุญนะฮะก็คือเขาก็ได้ใช้เงินของเรานะครับโอเคนะก็เรียกว่าทำการเคลียร์บ้านนะครับเนี่ยภารกิจต่างๆหลักๆก็ประมาณนี้ครับเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็การเคลียร์บ้านแล้วก็บ้านรถนะครับแล้วก็การเดินทางนะฮะก็ได้นะครับโอเคนะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญยื่นเอกสารสำคัญ ก็ได้นะฮะโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของเลขและสีมงคลครับมี ดังนี้ครับ เลขแรกครับคือเลข3นะฮะต่อมาเลข2นะครับต่อมาคือเลข7นะฮะเลขสุดท้ายคือเลข8เลขที่มักไม่ค่อยใช้นะฮะหรือว่า เลี่ยงๆนะครับก็คือเลข9นะฮะแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีนะฮะสีแรกคือสีแดงนะครับสีต่อมาคือสีเหลืองนะฮะสีต่อมาคือสีขาวนะครับและสีสุดท้ายครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะครับคือสีชมพูนะฮะสีที่ ช่วงนี้เลี่ยงครับสีเทานะครับสีเดียวนะฮะถ้าต้องเลือกซ้ายขวาวันนี้ เลือกขวาไว้นะครับขวานะฮะประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ฮะเรื่องของ วิธีสังเกตนะฮะอันนี้ ว่าคนรักเนี่ยเป็นเนื้อคู่หรือส่งเสริมเราหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ลองเข้าไป ชมได้ผมทำคลิปนี้มานานแล้วนะฮะแต่คุณก็เข้าไปชมได้ครับก็พิมพ์คำว่าวิธีสังเกต คนรักนะครับ ของเราว่าเป็นคู่ส่งเสริมหรือไม่นะครับวิธีสังเกตคนรักของเรานะครับเนี่ยหน้าปกสีแดงๆนะครับ คนเราชอบถาม จริงๆเป็นหนึ่งในคำถาม เวลาที่มาดูดวงนะฮะเขาจะถามว่าคนนี้ใช่คู่หรือเปล่านะ แล้วอีกอย่างคือ ถ้าเป็นคู่เนี่ยเขาเสริมดวงเราหรือเปล่านะครับ เขาจะทำให้เราดีขึ้นหรือเปล่าเขาจะทำให้เราเจริญขึ้นหรือเปล่านะฮะ ซึ่งบางทีมันมองมุมนี้ก็มองได้แต่บางทีมองอีกมุมนะฮะ คือเราก็สร้างตัวเราเองได้นะ เราก็ ทำให้มันเจริญด้วยตัวเองก็ได้เนาะฉะนั้น เราก็อย่าไปคิดไปเครียดนะครับบางทีคุณจะไปเจอคำพูดคือเราอยู่กับแฟนหรือว่าเรามีแฟนแล้วนะครับนี่บางทีก็มีคู่แล้วก็อยู่กันมานานนะฮะไปถามว่าแฟนเราเนี่ยที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันใช่คู่หรือเปล่านะฮะ แล้วก็เสริมดวงหรือเปล่าครับ ถ้าคุณเจอคำตอบที่ว่าเขาไม่ใช่คู่เนี่ยมันเครียดนะ หรือยิ่งแบบไม่เสริมเราเลยนะฮะยิ่งฉุดยิ่งนั่นไงฮะพอแฟนเราทำอะไรให้เราหงุดหงิดเราก็จะนึกถึงคำว่าเห็นไหมล่ะ กระดวงไม่ใช่คู่มันก็เป็นงี้แหละนะครับเนี่ยฮะฉะนั้นจะเจออิทธิพลของคำพยากรณ์ มาหลอนเราหลังจากที่ถามดวงเรื่องพวกนี้ได้นะครับฉะนั้นก็ ระมัดระวังหน่อยนะฮะในการที่จะดูดวงเรื่องความรักโดยเฉพาะเอาดวงแฟนเราไปให้ใครดูนะครับคำพยากรณ์มันมีแค่ ทรงก็คือ เรียกว่าเสมอตัวนะฮะกับติดลบส่วนใหญ่นะครับ ก็คือถ้าพูดดีๆเราก็สบายใจหน่อยนะ แต่มันก็คงไม่ได้โอ้โหกระดีกระดาเยอะนะฮะ แต่พอเจอคำพูดแบบติดลบหรือว่ามันไม่ใช่หรือเขาบอกไม่ใช่คู่เรานะฮะเนี่ยหรือไม่ใช่เสริมเราครับเดี๋ยวเราจะเครียดนะครับ มันประมาณนี้ได้นะฮะโอเคนะก็ลองเข้าไปดูนะครับมี วิธีสังเกตนะฮะว่าโอเคเนี่ยมันเสริมเราไหมนะฮะมันก็พอจะสังเกตได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าทำไมเสริมจะฉุดนะฮะไม่ครับ บางทีมันมีวิธีที่จะทำให้กลายเป็นคู่เสริมได้นะฮะหรือว่าทำให้เป็นคู่ที่เสริมเราได้นะครับมันก็จะลองเข้าไปฟังครับผมก็จะพูดละเอียดหน่อยครับโอเคนะฮะ แล้วก็อย่างคือถ้าเราเจอผมพูดเสมอนะเวลาเจอเวลาดูดวงนะฮะถ้าเจอคำพูดว่าแฟนที่เราคบอยู่ไม่ใช่คู่เนี่ย คุณต้องรู้ว่า ทุกอย่างมันมีทางแก้นะ เหมือนกับว่าไปหาหมอนะฮะคุณหมอบอกว่าคุณป่วยนะฮะคุณเป็นความดันนะฮะ เราคิดว่าเราคงจะเป็นความดันตลอดกาลมันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะ เราก็จะมีวิธีทานอาหารมีวิธี เรื่องของดูแลเรื่องการกินอยู่หลับนอนความเครียดเนี่ยฮะคือทางแก้เพราะฉะนั้นดวงชะตาเหมือนกันฮะถ้าเราเจอโอเคแฟนไม่ใช่คู่ก็เหมือนกับคุณไปเจอ เรื่องของความดันเดี๋ยวมีวิธีแก้ถูกไหมดวงชะตาแก้ได้นะ มันไม่ใช่แก้ไม่ได้ฮะเพียงแต่ว่าอาจจะแก้ใช้เวลานานหน่อยเพราะมันโรคมันแรง แต่ถ้าแบบโอเคดวงเล็กๆน้อยๆก็เหมือนกับเป็นหวัดโอเคแก้แป๊บเดียวหายฉะนั้นดวงชะตาแก้ได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่มันจะแก้ด้วยการกระทำ แก้โดยวิธีกรรมวิธีทำนะวิธีทำของเรานะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับโอเคนะฉะนั้นทุกอย่างแก้ได้นะครับอย่าเครียดนะฮะ หลายคน ยิ่งไปเจอคำพูดว่าเลยนะฮะ ดวงคุณไม่เจริญเนี่ยมันมีประโยคนี้นะ ดวงคุณยังไงก็ไม่เจริญคุณทำงานขนาดไหนคุณเหนื่อยแค่ไหนคุณก็ไม่เจริญเอาเนี่ยมีนะสมัยก่อนเคยได้ยินนะฮะเรียกว่าเจอคนที่ไปเจอนักพยากรณ์ที่ทายแบบนี้มานะฮะมันเรื่องตรงหรือว่าอ้อมอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าฟังแล้วคุณรู้สึกไงถ้าสมมติว่าไปดูดวงนะ แล้วบอกยังไงคุณก็ไม่เจริญนะฮะขยันยังไงไงก็แค่นี้แหละชีวิตแค่นี้แหละเนี่ยนะฮะเนี่ยแหละฉะนั้นบอกให้ทุกอย่างแก้ได้นะครับมันมีวิธี ดวงชะตาเหมือนกรรมเก่าเลยนะแต่เราสร้างกรรมใหม่หรือสร้างบุญใหม่ได้นะฮะมันช่วยเติมได้และสร้างวิธีที่จะ เปลี่ยนตัวเองนะครับโอ้ได้เยอะนะครับนี่แหละเดี๋ยววันหลังคุยให้ฟังเรื่องเหล่านี้ครับ บอกเลยฮะเราดูดวงนะครับเพื่อป้องกันและแก้ไขนะฮะในทุกวันที่เพื่อนๆมาดูนะครับ ไม่ได้ดูเพื่อนเป็นไปตามนั้นนะฮะ เรารู้ว่าผมเอาไฟสปอตไลท์ส่องทางข้างหน้าเห็นว่าหลุมบ่ออยู่ฝั่งไหนนะฮะหลุมอยู่ฝั่งซ้ายอีก9 2 9หลุมอยู่ฝั่งขวาคุณก็หลบไปนะฮะ มันก็รอดปลอดภัยได้ใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่จะ แนะนำให้ฟังว่า เราดูเราแก้ได้นะครับบางอย่างมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยหรือบางอย่างใช้พลังงานเยอะหน่อยในการจะแก้นะครับเพราะนั้นมันก็จะได้บ้างไม่ได้บ้างแต่อย่างน้อยมันดีขึ้นแน่ๆนะครับในการที่จะดูแล้ว เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับโอเคนะฮะประมาณนี้นะครับ จบแล้วนะฮะพรุ่งนี้วันสงกรานต์นะครับเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องสงกรานต์กันบ้างนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะ โอเคนะครับจะดูว่าจริงๆสงกรานต์นะครับสงกรานต์เป็นวันเรียกวันมหาสงกรานต์วันเสาร์นะฮะ ก็ว่าบ้านเมืองจะมีปัญหาเกิดอันตรายกลางเมืองนะครับหรือว่าเกิดเพลิงไหม้นี่มันมีแบบคำพยากรณ์นะฮะในปูมโหเลยนะว่ามหาสงกรานต์เป็นวันอังจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า ถ้า มหาสงกรานต์นะฮะในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ คำพยากรณ์โดยเรียกโดยรวมของดวงเมืองนะฮะจะเกิดอะไรครับมันมีโรคภัยไข้เจ็บเรื่องอะไร น้ำท่าแห้งแล้งเนี่ยปีนี้เขาบอกหมดเลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ จบนะฮะ ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกฮะผมก็เปิดเรื่องของการรับสมัครสมาชิกนะครับก็ มาเป็นสมาชิกตามเขาเรียกว่าเหมือนกับสนับสนุนช่องนะฮะอะไรก็ตามนะครับแล้วแต่ว่าจะเรียกแต่เดี๋ยวจะมีอยากหาอะไรทำเหมือนกันนะ โอเคนะครับว่ากันใหม่นะ ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนนะครับเดินทางปลอดภัยนะฮะหลายคนเดินทางในช่วงคืนนี้หรือวันพรุ่งนี้ครับ ใจเย็นๆขับรถดีๆนะฮะมีสติดีๆนะฮะหาอะไรไว้ตุนไว้ยามให้แก้ง่วงได้บ้างนะฮะโอเคนะครับเดินทางปลอดภัยครับ สะสมบุญกุศลนะครับในรอบนี้ถ้ามีโอกาสบ้างนะฮะ ดูดวง12ราศีครับราศีกรกฎสิงห์แล้วก็กันนะครับเริ่มที่กรกฎนะครับวันนี้คนกรกฎดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์คือเลข2นะฮะโคจรยังเด่นอยู่เขาว่าเด่นในนี้คือ ได้โคจรตำแหน่งมหาอุดนะครับถ้าไปอยู่ตำแหน่งดีๆเนี่ย ก็เป็นวันที่ดีหรือเจออุปสรรคก็แก้ปัญหาได้ หรือมีโชคลาภหรืออะไรก็ตามนะครับ วันนี้โคจรเด่นโคจรเป็นมหาอุดนะฮะก็เรียกโคจรอยู่ตำแหน่งลาภโชคลาภแปลว่าช่วงนี้ ยังพอจะคาดหวังเรื่องดีๆที่ยังเกิดนะครับในช่วงวันสองวันนี้ได้ มีโอกาสได้ทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำ หรือมีเหตุให้เดินทางปุบปับฉับพลันนะฮะ ระยะนี้ครับมุมดาวที่มีปัญหาอันนี้ดีหน่อยคือเราจะมีวิธีแก้แล้วก็จัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ในท้ายที่สุดนะฮะข้อดีในช่วงนี้ สมมติว่าเรามีเรื่องเดือดร้อนนะครับ ไม่สบายใจทุกข์กังวลวานให้ใครช่วยเหลือก็ยังพอได้อยู่ มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองครับซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จมุมดาวเกี่ยวข้องกับการเดินทาง แต่ต้องบอกนะฮะ ช่วงนี้มุมดาวการเดินทางคือดาวพุธนะฮะ ระยะนี้หรือว่าการเดินทางการเข้าสังคมนะครับโคจรได้ตำแหน่งรถพินทุบาท ผิดนโยบายคือมีความคลาดเคลื่อนหรือว่ามีปัญหาบางสิ่งแต่ไม่ใช่แบบเรื่องใหญ่โตนะครับยกตัวอย่างชุดนี้จะมีการเลื่อนนัดผิดนัดนัดแล้วไม่เป็นไปตามนัดข้อ2ช่วงนี้มีคนปั่นป่วนอารมณ์ทำให้อารมณ์เสียมีเรื่องหงุดหงิดอยู่เล็กน้อยหรือชอบเถียง บางทีคุยแล้วสั่งการสั่งงานหรือบางทีเนาะเดินทางต่างๆนะฮะหรือคุยต่างๆสนทนา สั่งอย่างเข้าใจอย่างนะครับช่วงนี้มันมีคือเรียกว่าคลาดเคลื่อนต้องระวังความคลาดเคลื่อนหรือเลื่อนนะฮะก็ดูว่าเราภารกิจเราคืออะไรนะครับผมก็พยายาม ไล่แต่ละเรื่องว่ามันจะเกิดอะไรกับแต่ละสถานะแต่ละคนบ้างนะครับเพราะแต่ละคนทำงานบางคนไม่ทำงานบางคนอยู่บ้านเฉยๆนะฮะดังนั้นจะบอกว่า วันนี้งานไม่โอเคบางคนก็ไม่ทำงานนะฮะผมก็เลยมองว่า วันนี้ถ้าวางแผนอะไรไว้ก็อาจจะเปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนแผนเปลี่ยนอะไรต่างๆนานานะโอเคนะฮะ ต่อมาแต่ว่าเราก็รับมือได้นะครับก็ให้รู้ว่าวันนี้อาจจะไม่เป็นไปตามคาดการณ์นะครับหรือกำหนดการที่เราวางแผนไว้สักเท่าไหร่แต่ก็มีวิธีในการเคลียร์ก็แก้ปัญหานะครับในเรื่องต่างๆนานาได้ในท้ายที่สุดทุกเรื่องนะครับใกล้สบายจุดนี้ได้นะฮะประการต่อมาครับพื้นดวงเรื่องของ การเงินครับระยะนี้ มูลดาวการเงินมีข้อดีอย่างนะฮะถ้าคนอยู่ในราศีกรกฎนะครับคือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนนะครับไม่สบายใจทุกวิตกก็มีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกดาวการเงินคือดาวอาทิตย์โคจรตำแหน่งสุภะคือความสุขหรือเป้าหมายโคจรในเรือนของดาวพฤหัสคือคนช่วยเหลือเขาเรียกว่าเรือนคู่มิตรนะฮะมันหมายถึงมีโอกาสได้ใช้เงินในซื้อในสิ่งที่เราต้องการแต่ว่ารายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะฮะดาวการเงินคือดาวอาทิตย์โคจรเจอดาวราหูเนี่ยมันถ้าเปรียบเสมือนพวกสัตว์เขาบอกว่าคือพวกปลวกมดมอดนะครับถ้าเปรียบเสมือนในเรื่องของ รูปธรรมของการใช้เงินนะฮะมันก็มีรอยรั่วหรือว่ามีเหตุที่ต้องใช้ตลอดเวลาแล้วก็ใช้แบบโอ้โหอยู่ๆไอ้นั่นก็เสียไอ้นั่นก็หายไอ้นั่นพังอยู่จำเป็นต้องใช้หรือบางทีต้องจ่ายเรื่องต่างๆอะไรพวกนี้เยอะนะครับฉะนั้นต้องระวังในจ่ายนะฮะเงินแต่มันหมุนทันนะเราต้องบอกว่าเงินหมุนทันนะฮะเพียงแต่ว่ารายจ่ายแบบน่าตกใจหน่อยช่วงนี้นะครับมุมดาวต่อมาเรื่องของดาวความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดความรัก ช่วงนี้ก็ถือว่ายังเป็นช่วงที่ดวงโอเคนะ ผมว่าถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องของการคุยเรื่องทั่วๆไปนะฮะหรือการเข้าใจบางเรื่องไม่ตรงกันแค่นั้นมากกว่านะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่าช่วงนี้ต้องมีการตัดสินใจบางอย่างระหว่างร่วมกันกับแฟนนะฮะไปไม่ไปเดินทางไม่เดินทางไปไหนดีกินอะไรดีคือเป็นการตัดสินใจเรื่องทุกเรื่องทั่วๆไปนะแต่ว่ามันอาจจะทะเลาะเบาะแว้งเรื่องกระจุกกระจิกกลายเป็นเรื่องได้นะฮะ ช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับเตือนนิดนึงเพราะว่าดาว เสาร์คือดาวคู่ครองคนรักนะครับโคจรอยู่ตำแหน่ง มรณะอยู่คู่กับดาวเสาร์นะฮะช่วงนี้ก็ระวังป่วยไข้ไม่สบายมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะก็ต้องบอกแฟนเราด้วยนะฮะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับตัวเองระวังป่วยไม่สบายเรียกว่าเป็นหวัดนะฮะหรือว่าเจอแดดป่วยเพราะว่าอากาศต่างๆบรรยากาศต่างๆทำให้ป่วยนะครับท่านอยู่ในวัยสว ระยะนี้ในระยะนี้ครับ จุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะแล้วก็กรดไหลย้อนครับมันจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลมตีขึ้นตีลงนะครับ save ร่างกายนะครับต่อมาชาวราศีสิงห์ กิจกรรมของราศีสิงห์ครับลองนึกภาพดูครับดาวประจำตัวของเราโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับดาวพุธการเงินโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะฮะแปลว่าช่วงนี้ระวังใช้เงินกระจายครับแล้วก็ป่วยไข้ไม่สบายนะฮะแล้วมีเรื่องอะไรที่มันพลิกไปพลิกมานะครับช่วงนี้มีดาวมรณะถึง5ดวงครับมีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวราหูดาวพระเกตุนะฮะไอ้กลุ่มดาวกลุ่มเนี้ย โคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับมันก็จะมีเหตุให้ มีการเลื่อนคลาดเคลื่อนใน ตารางงานหรือว่ามีคนพูดแล้วไม่เป็นคำพูดอะไรครับคือมันเป็นเหตุให้เรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับในช่วงนี้เยอะหน่อยแต่ก็แก้ปัญหาได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับกิจกรรมต่างๆวันนี้มีความคืบหน้าถามว่าไปเป็นไปได้ด้วยดีไหมครับเป็นไปได้ด้วยดีครับกิจกรรมต่างๆที่ทำ ระยะนี้มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆมีคนช่วยเหลือนะฮะถ้าช่วงนี้คุณมีเรื่องเดือดร้อน ไม่สบายใจทุกข์วิตกหรือว่าอะไรก็ตามครับมีคนช่วยมีทางแก้ทางออกในสิ่งที่ทำนะฮะข้อดีคือการเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ ข้อดีอย่างครับในช่วงนี้มี ดวงเกี่ยวข้องกับถ้าใครในระยะนี้ครับมีดวงเรียกว่าผมก็นึกถึงนะฮะถ้าใครมีโปรแกรมอะไรที่นอกเหนือจากที่ผมพูดนะครับ มีคนจะยื่นเอกสารสำคัญบางคนเดินทางปุบปับฉับพลันบางคนจะคุยเรื่องผลประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งที่เราจำเป็นต้องคุยด้วยนะฮะแปลว่า เรื่องอะไรก็ตามที่คุณ กำลังกระทำนะฮะดวงมีอุปสรรค ไม่ราบรื่น แต่ไม่ใช่ไม่สำเร็จนะฮะไม่ราบรื่นมีอุปสรรคขลุกขลักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือเตรียมหาคนมาช่วย หรือต้องเปลี่ยนแผนหรือบางสิ่งบางอย่างนะครับนี่เราจะได้รู้ว่า วันนี้อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ราบรื่นนะ อาจจะต้องแก้เกมหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็สักหน่อยนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของการเงินว่าไปครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องการเดินทางระยะสั้นค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของคนหรือว่าการเดินทางไปเจอใครหรือว่านัดพักพวกเพื่อนฝูงนะครับแปลว่าช่วงนี้เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับรถ เกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมการเข้าสังคมนะฮะไปเจอญาติพี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับอย่างนี้คืออาจจะได้ซื้อของ ให้กับคนที่คุณรักก็ได้นะฮะแปลว่าช่วงนี้ใช้เงินไปกับสิ่งแวดล้อมภายนอกค่อนข้างเยอะนะฮะเอาจริงๆราศีสิงห์ใช้เงินกับตัวเองอะไม่มากเท่าไหร่นะฮะใช้เงินกับคนใกล้ตัวคนที่รักคนในครอบครัวโอ้โหมากกว่าเยอะครับคือเหมือนมาเกิดมาเพื่อให้คนใกล้ตัวมีความสุขนะฮะแล้วเราก็มีความสุขตามนะครับโอเคนะ ทำได้ครับช่วงนี้ก็ใช้จ่ายก็ยังหมุนเงินได้เพียงแต่ว่ามันจะตึงๆหน่อยแล้วก็อะไรที่ยังไม่จำเป็นซื้อก็ต้องเบรกไว้ก่อนนะฮะ เราก็ระวังคนเลื่อนนัดผิดนัดนะครับต่อมาเรื่องของดาวสุขภาพร่างกายครับร้อนในปวดหัวแล้วก็เป็นไข้ แล้วก็ระวังเป็นหวัดนะครับท่านอยู่ในวัยสวระวังเป็นหวัดแดดนะฮะช่วงนี้ถ้าออกนอกสถานที่ กลับเข้ามาในร่มเจอแอร์อีกนะครับมันป่วยครั่นเนื้อครั่นตัวได้เพราะว่าอากาศจะทำให้ป่วยนะครับเลือก เดินทางเข้าออกในที่ที่ร้อนเย็นร้อนเย็นนะครับ เบาๆนะฮะ อย่าอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานๆเกินนะฮะโอเคนะครับมันมีดวงป่วยนะฮะอันนี้ก็ต้องห่วงเพราะบางคนพอป่วยแล้วป่วยยาวป่วยแล้วป่วยทีจริงๆคนราศีสิงห์บางคนที่ป่วยยากนะครับ บทจะ ป่วยเนี่ยโหยากแต่ถ้าว่าป่วยทีแล้วโอ้โหเป็นหายช้านะฮะมันจะมาลักษณะแบบนี้นะฮะโอเคครับต่อมาเรื่องของดาวสุขภาพร่างกายครับระยะนี้ร้อนในปวดหัวเจ็บคอนะฮะต้องเตือนนิดหนึ่งเรื่องของหวัดผมห่วงเรื่องหวัดนะยังอยู่ในวัยสวระวังเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับผมห่วงเรื่องโรคประจำตัวนะครับ ต่อมาครับชาวราศีกันนะฮะกิจกรรมต่างๆของราศีกันวันนี้เป็นวันที่ดีถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายทุกข์กังวลนะครับช่วงนี้ดาวประจำตัวของเรา มองว่าเป็นช่วงที่อาจจะอ่อนพลังไปบ้างแปลว่าจะเหนื่อยๆในกิจกรรมที่ทำนะฮะเหมือนกับตื่นมาแล้วแบตเราเหลืออยู่สัก 60% นะฮะคือมันไม่ค่อยแบบถ้าเป็นปกติเนี่ย คนเราตื่นมาก็อาจจะ 95 ถึง 100% นะฮะพอได้นอนพักผ่อน แต่คนราศีกันตอนเช้าตื่นมามันเหมือนพลังชีวิตเหมือนสัก6หรือ 70% นะครับแบตมันหายไปครึ่งนึงตลอดเลยหรือหายไปเกือบครึ่งนะฮะตลอดเลย มันก็กลายเป็นว่าทำอะไรช่วงนี้มันก็ต้องมันจะเหนื่อยง่ายนะครับแล้วก็พะวงแป๊บๆเดี๋ยวก็แบตจะหมดนะครับ ดังนั้นช่วงนี้มันเหมือนกับขาดที่ชาร์จแบตนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ เป็นวันหยุดเนาะหรือสงกรานต์อะไรก็ตามนะฮะคุณก็ หาช่องทางพักผ่อนนะฮะหาช่องทางชาร์จแบตหาช่องทางในสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขนะฮะเนี่ยช่วยได้เยอะนะนี่คือสิ่งที่ฝากนะครับเพราะว่า มันก็ร่างกายเรานะครับแล้วก็ใจเรานะฮะมันเหมือนกับเหนื่อยกับอะไรมาเหมือนคนวิ่งมาราธอนผมยกตัวอย่างเหมือนคนวิ่งมาราธอนนะครับแล้วไม่ได้พักสักทีนะฮะ แล้วพอ สักระยะหนึ่งนะครับเหมือนกับใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเรายังต้องแบบ speed ไปอีกนะฮะมันก็เลยดูเพลียดูเหนื่อยครับฉะนั้นถ้ามองช่วงนี้ ประสิทธิภาพในการทำงานนะฮะมันลดลง และประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาลดลง ประสิทธิภาพในการควบคุมอารมณ์ลดลงนะครับมันเหลือแต่นอนเยอะๆหาจังหวะพักบ้างจะสั้นจะยาวจะยังแล้วแต่จังหวะก็พักบ้างนะครับอันนี้ฝากไว้นะฮะเพราะว่าหลายอย่างที่มันเกิดปัญหาต่างๆเนี่ยบางทีมันมาจากร่างกายและอารมณ์นะฮะฉะนั้นถ้าเราปรับที่อารมณ์หรือแก้ที่อารมณ์แล้วแก้ที่ร่างกาย งานหรือผลงานกลับดีขึ้นเฉยเลยนะฮะนี่ให้สังเกตดูดีๆฮะ ราศีกันนี่ อยู่ที่ร่างกายกับสมองนะครับแล้วก็จิตใจเหมือนกันครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามหาที่ชาร์จแบตนะฮะไม่งั้นเงินงานความรักมันจะมีปัญหาจุกจิก อยู่ๆก็หงุดหงิดง่ายอะไรครับอยู่ๆก็อารมณ์เหมือนซึมเศร้านะครับนี่คือคนราศีกันช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็หายนะฮะบางทีมันรอทางแก้ทางออกในปัญหาที่คุณเครียดอยู่นะฮะโอเคครับต่อมามุมดาวการเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับดวงการเงินยังหมุนได้ดีอยู่พอจะแก้ปัญหาเรื่องการเงินได้จริงๆว่าไปนะ ถ้าเงินมันโอเค อย่างน้อยมันก็เบาใจบางเรื่องนะ เรื่องบางเรื่อง มันเครียดบางเรื่อง เดี๋ยวก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งก็แก้ได้แต่ถ้าเครียดเรื่องเงินนะฮะปล่อยจอยสบายๆ แล้วมองว่าเดี๋ยวก็ดีมันไม่ได้นะครับแปลว่าช่วงนี้ถ้ามองเรื่องมุมการเงินมันเคลียร์แล้วก็สบายใจได้เพราะฉะนั้นคุณก็โล่งใจไปเรื่องครับถ้ามีปัญหาเรื่องเงินทองเดี๋ยวมีวิธีเคลียร์แก้ได้นะไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ดีอย่างนะฮะอะไรไม่ดีเงินดี ก็อย่างน้อยก็สบายใจถูกไหมฮะโอเคต่อมาเรื่องของความรักนะฮะ ช่วงนี้คนที่โสดช่วงนี้โสดดวงดีนะครับโอกาสที่จะพบเจอคนที่ชอบหรือว่ามีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องก็มี ช่วงนี้คนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักเด่น ระยะนี้มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ช่วงนี้ผมมองว่ามันผูกกันนะ ช่วงนี้ดวงแฟนเสริมดวงเราสมมติคุณจำเป็นต้อง ไปค้าขายหรือคุยธุรกิจธุรกรรมหรือวานให้ช่วยเรื่องเงินทองในรูปแบบต่างๆ ก็เอาเขาไปด้วยนะเหมือนกับจะเดินทางไปเก็บตังค์ ตัวนำโชคใช่ไหมเอาไปด้วยกันนะรอที่รถอะไรก็ว่าไปครับนี่ก็เรียกว่าเสริมดวงในรูปแบบต่างๆนะครับ วานให้ช่วยบางเรื่องโอเคก็สำเร็จนะฮะ การติดต่อเจรจาต่อรองกันซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนาถือว่ามีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแปลว่าระยะนี้พอจะพึ่งพาอาศัยแฟนได้ดีนะครับทั้งโสดและไม่โสดนะ สุขภาพร่างกายนะครับปวดหัวทั้งปวดทั้งเสียครับระวังอาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหารนะครับ ท่านดีระวังสวอระวังเป็นไข้นะฮะปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยสบายสบายตัวเหมือนกับว่า สภาพแวดล้อมทำให้ป่วยครับดูแลร่างกายดีๆครับต่อมาชาวราศีกรกฎครับเสน่ห์กรกฎเสื้อผ้า ช่วงนี้เน้นสีเข้มๆหัวให้เด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าร่าเริงแจ่มใส แต่งหน้าแนวสว่างสดใสเหมือนกันนะครับแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมราศีกรกฎดาวประจำตัวช่วงนี้โคจรเป็นมหาอุดนะครับก็ดวงก็เสริม ดวงของตัวเองนะครับเรียกดาวมันเสริมตัวเองนะฮะ ทำให้เวลาที่มีปัญหาอุปสรรคต่างๆโอเคเดี๋ยวก็มีวิธีเคลียร์ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาได้ในท้ายสุดการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญการจัดการเรื่องยากมันจะง่ายขึ้นมีอะไรที่คิดหรือกังวลหรือเครียดนะครับก็จะมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกนะฮะ จังหวะดาวมันดีอย่างครับในช่วงนี้ถ้ามองนะครับ คือถ้ามีปัญหามันแก้ได้หมดแหละ แต่มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับระวังคนผิดนัดผิดสัญญาเป็นคำพูดนะฮะเรื่องนี้ด้วยนะ บางทีนัดไม่บรรนัดนะฮะหรือว่าพูดอะไรแล้วก็ตกลงแล้วก็ตกลงไม่ ตกลงแล้วไม่ทำตามที่พูดนะฮะนี่ก็จะเจอเรื่องเหล่านี้ครับ ว่าไปมันเป็นปัญหาจุกจิกเนาะมันไม่ใช่อะไรปัญหาใหญ่นะฮะก็สบายใจอย่างนะฮะ แต่ถ้าใครแบบคิดเล็กคิดน้อยโอ้จุกจิกก็เครียดโอ้ช่วงนี้ระวังนะมีปัญหาจุกจิกบางทีเขาเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ช่วงนี้เจอการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดครับ ตกลงตั้งใจจะไปนู่นไปนี่เวลานั้นเวลานี้อยู่ๆก็ไม่มาอยู่ๆก็มาช้ามาสาย รถยิ่งติดติดอยู่จะให้ออกตอนไหนเนี่ยคือมันจะเป็นเรื่องราวเนี่ยจุกจิกแบบนี้นะฮะดังนั้นคุณก็ลองไปประยุกต์กับ ภารกิจของเราวันนี้ดูว่าโอเควันนี้ทำอะไรก็ตามคนจะสร้างปัญหานะโอเคนะครับบอกมาครับชาวราศี สิงห์นะฮะกิจกรรมต่างๆของราศีสิงห์ครับวันนี้เสน่ห์ราศีสิงห์เสื้อผ้าสีเข้มๆโงเ่เฮงใบหน้าวันนี้แต่งหน้าเข้มๆนะฮะโทนเข้มๆนะครับกิจกรรมต่างๆแต่เปิดหน้าผากร่างกายกลิ่นหอมเหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมต่างๆวันนี้ดาว อาทิตย์ดาวประจำตัวโคจรตำแหน่งมรณะอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบายหรือเอาโปรเจกต์เก่าๆกลับมาและช่วงนี้มีโอกาสได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานครับดาวหลายดวงโคจรตำแหน่งมรณะนัยยะหนึ่งคือมันมีเกณฑ์ของการได้เดินทางไปที่ในอดีตนะครับไม่ใช่ย้อนเวลานะครับคือบางทีกลับบ้านโอเคในเทศกาลนี้บางคนกลับบ้านแต่ใครไม่ได้กลับก็อาจจะได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือว่ามีคนที่ไม่ได้เจอกันมานานเขียนมาหาโทรมาหานะฮะหรือบางทีได้ทานร้านเก่าๆร้านที่ไม่ได้ทานมานานหรือไปเส้นทางที่เราไม่เคยไปมานานคืออะไรที่มันเหมือนกับย้อนอดีตนะฮะขนาดฝันยังฝันเรื่องเก่าๆโบราณเลย หรือฝันเห็นคนที่ไม่เจอกันมานานอะไรเงี้ยครับโอเคนะมีปัญหาอะไรครับเล่าให้ฟังว่า ช่วงนี้ทำอะไรตามปกติแต่ว่าระวังเรื่องของการเลื่อนคาดเคลื่อนเท่านั้นนะครับมันจะมีเหตุให้มีการเลื่อนคาดเคลื่อนแล้วก็มีคนผิดคำพูดผิดคำสัญญานะฮะต่อมาครับคนราศีกันย์ครับเสน่ห์การเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นทูโทน2สีโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้แต่งหน้าแนวอบอุ่นสบายตาเปิดหน้าผากร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมต่างๆวันนี้ราศีกันย์มีดาวเกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้น ต้องบอกก่อนนะครับระยะนี้ มันมีความคาดเคลื่อนในการนัดหมายหรือเดินทาง ระวังสุขภาพร่างกายคนใกล้ตัวแล้วก็ตัวเราเองป่วยไข้ไม่สบาย ระวังเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินเยอะแต่ว่าหมุนเงินได้แต่ข้อดีครับผมนึกบอกว่าโอเคช่วงนี้คุณอยากซื้ออะไรก็ซื้อเพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายเยอะบางครั้งเราก็กังวลนะฮะว่ามันจะยังไงต่อนะฮะฉะนั้นให้รู้ว่าไม่เป็นไรฮะช่วงนี้ไม่มีอะไร ปัญหาต่างๆท้ายที่สุดเราแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเลยนะครับแต่ว่าอารมณ์เราแปรปรวนนะช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนแล้วก็เหนื่อยง่ายเหนื่อยใจนะครับบางทีเราตื่นเช้ามาไม่ค่อยสดชื่น แล้วก็ปัญหาต่างๆที่มันคาราคาซังมันดูดพลังงานชีวิตเรานะครับฉะนั้นตราบใดที่เรามีอะไรคาใจอยู่แล้วยังเคลียร์ไม่จบเนี่ยมันเหมือนพลังงานชีวิตเราถูกไอ้เรื่องนั้นมันดูดไปทุกวันนะครับมันก็เลยเพลียเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอะไรที่คาใจรีบจบหรือตัดจบได้ก็ควรทำหรือหาคนมาช่วยได้ควรทำนะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้ครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับถ้าที่ฟังกลางคืนก็ขอให้ นอนหลับอย่างมีความสุขนะฮะถ้าได้ฟังวันรุ่งขึ้นนะฮะถ้าเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะ มีเรื่องดีๆสิ่งดีๆนะฮะแล้วก็มีสัญญาณดีๆใน ชีวิตช่วงเทศกาล ครั้งนี้นะครับ ขอให้มีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสู้กันต่อกับชีวิตครับสวัสดีครับ